อันที่เป็นสัปปายะเป็นต้นที่อยู่ที่อาศัยอะไรนะ ซึ่งเราเรียนมาแล้ว นี่เป็นเช่นนี้นะ อยากจะถามท่านทั้งหลายสักนิดเวลาที่คนเขาใกล้จะตาย และมีคนมากระซิบข้างหูว่าอรหังนะพ่ออรหังอรหังนึกไว้ นึกถึงคำนี้ไว้อรหังอรหัง นะปูปูอรหังอรหังอย่าลืม อย่างนี้ จะจัดว่าเป็นกรรมอะไร จะเป็นอะไรนะกรรมกับนิมิตหรือคตินิมิต อารมณ์ที่พยายามทำให้ปรากฏ นะ อ่าขึ้นอยู่กับปู่สั่งสมอะไรมานะ ขึ้นอยู่กับปู่สั่งสมอะไรมาถ้าหากว่าปู่เป็นคนฟังธรรมอยู่เป็นประจำได้ยินคำว่าอรหังเกิดนึกได้ นะ ถึงบทเรียนที่เรียนขึ้นมาในเวลานั้นซึ่งกล่าวไว้เกี่ยวกับพระอริยบุคคลอะไรอย่างนี้ นะตอนนึกได้นะก็เรียกว่าเป็นมีอะไรเป็นอารมณ์คราวนี้ มีกรรมสิมีการฟังธรรมเป็นอารมณ์ นะ แต่ถ้าหากว่าปู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอรหังอะไรก็ไม่รู้อย่างที่เคยปรากฏแล้วพอไปกระซิบก็ว่าอรหังอรหัง นะ ก็ปู่ก็ตอบว่ากูจะไปรู้ได้ยังไงว่าอะไรมันหายได้ยินว่าอะไรหายไปแล้ว <laughs> มาถามอะไรกันตอนที่นี้นะ นี่อย่างนี้นะ นะครับก็ไม่รู้ไปเลยไงนะครับ ก็เป็นอันว่าที่พยายามนั้นไม่ได้เป็นอารมณ์แก่ปฏิสนธิอะไรโดยประการใดประการหนึ่งทั้งสิ้น <coughs> นะ บางทีก็เป็นกรรมนิมิตนะ ที่พระพวกญาติพยายามกระตุ้น เช่นเอาพระพุทธรูปมาให้ดูบ้าง นะจิตก็เกิดเลื่อมใสในพระพุทธรูปนั้น นะครับ นะหรือว่า เอาอะไรนะมาให้รูปไม่ให้คลำนะครับ เอาพระพุทธมารูปพระพุทธรูปมารูปกัน นั่นก็เป็น อาจจะเป็นนะอาจจะเป็นกรรมนิมิต พอได้ จับต้องอย่างนี้ก็เกิดประสัทธาประสาทะอะไรขึ้นมาเพราะว่าพระพุทธรูปนี้เป็นสัญลักษณ์ ของคุณงามความดีอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ได้นะ แต่ว่าหลักการของความเป็นอสังขาริกสสังขาริกอยู่ตรงที่ว่าก่อนจะตายในภพก่อนนะครับอารมณ์ที่ปรากฏ เป็นไปด้วยอำนาจการกระตุ้นชักชวนหรือเปล่าหรือว่า นะผู้กำลังจะตายนั้นระลึกได้เองไม่ต้องมีใครมากระตุ้นชักชวนขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นสำคัญ นะครับ ทีนี้ต่อมาพอเกิดแล้ว จิตเป็นไปในวิถี ชวนะสิ้นสุดลงอายุของอารมณ์ยังเหลืออยู่ก็ยังพอเป็นปัจจัยให้เกิดจิตเกิดได้ อีกสักสองขณะ นะครับตรงนี้เรียกว่าตถารัมพนะตถารัมพนะนี้มีความเป็นอสังขาริกสสังขาริก เนื่องจากปัจจัยอื่นนะครับเพราะมาเป็นวิถีในประวัติการแล้ว นะไม่ได้เกี่ยวกับภพก่อนชาติก่อนอะไรกันนักหนาแล้ว นะก็เนื่องอยู่กับปัจจัยที่เป็นเหตุให้กุศล นะหรืออกุศลด้วยอาแถมให้อีกนะที่กำลังเป็นไปอยู่เวลานั้นถึงความเป็นอสังขาริกสสังขาริกนั่นเอง ขยายอีกทีนึง นะ เช่นเราได้รับ อาหารดีได้อาหารดี นะ นะไม่ใช่เฉพาะตนนะตนเองรับประทานไปแล้วก็เกิดกำลังวังชากระปรี้กระเปร่า และปรารภอาหารที่ดีนั้นว่าอาหารประณีตเช่นนี้ควรที่จะสงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์ ก็มีจิตคิดที่จะ ถวายทานทำทานขึ้นมานะครับคิดที่จะถวายบิณฑบาตแก่พระภิกษุสงฆ์ขึ้นมานะคราวนั้นไม่ต้องอาศัยการกระตุ้นชักชวนจากคนอื่นหรือแม้จากตนเองเลย นะกุศลก็เป็นไปได้ กุศลนี้ เป็นอสังขาริกแน่นอน นะครับ ทีนี้พอกุศลวิเล่นไปแล้วเจ็ดขณะ โดยการทำชวนกิจ ยังมีเศษของอารมณ์เหลืออยู่สมมุติว่างั้นนะครับก็ยังเป็นปัจจัยให้เกิดจิตอีกสองขณะคือตถาลัมพนะ นะตถาลัมพนะนั้นก็จะเป็นอสังขาริกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นท่านถึงได้บอกว่า นะวิทวนวิบากที่ทำกิจตถาลัมพนะย่อมเนื่องกับปัจจัยอื่นมีอุตุอาหารเป็นต้นที่เป็นสัปปายะหรือที่เป็นอสัปปายะเหมือนอย่างกุศล นะครับ เหมือนอย่างกุศลนั่นนะนี่แหละ ต้องอธิบายให้ดีเวลานั้นถ้ากุศลที่เป็นไปในวิถีเดียวกันกับตถาลัมพนะ เป็นอสังขาริกตถาลัมพนะก็เป็นอสังขาริก นะ ถ้าหากว่า ได้อาหารเป็นต้นที่ไม่เป็นสัปปายะ ก็ต้องอาศัยการกระตุ้นชักชวนเพราะมันจะเกิดการท้อแท้ขึ้นเอ๊ะมันไม่เหมาะถ้าเราเอาไปถวายพระนะ นะหรือว่าตนเองรับประทานลงไปแล้วนะครับ นะจิตใจว่าวุ่นไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าเกิดอาการไม่สบายขึ้นมาอึดอัดขึ้นมานะ จิตไม่แจ่มใสความคิดในการทำกุศลก็ไม่ค่อยเกิดจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยการกระตุ้นทักท้วงความเป็นเวรเป็นวันเป็นวาระที่ควรทำถ้าไม่ทำแล้วก็จะเสียประเพณีไปไม่ควรจะให้ประเพณีขาดสาย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะเอาเถอะอาหารไม่ค่อยดีนัก แต่ยังดีกว่าไม่ไม่ได้สงเคราะห์ท่าน นะอย่างนี้นะครับก็เกิดจิตมีกำลังขึ้นอีกใคร่ในการถวายขึ้นอีกแต่ด้วยอำนาจของการกระตุ้น นะกุศลที่เป็นไปในเวลานั้นเป็นสสังขาริกสาธารัมพนะที่ตามมาก็เป็นสสังขาริกไปด้วย นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นง่ายนะ ผมเนี่ยนะ อาหารไม่เท่าไหร่แต่อุตุเนี่ยมันเป็นเหตุให้ มันมาเกี่ยวข้องกับการทำกุศลได้เยอะ เพราะอุตุ ไม่ดีนะไอ้ความเย็นความร้อน หรือว่าอาดินลมฟ้าอากาศฝนจะตกอย่างเนี้ย นะครับ มันอยากจะรอไว้ก่อนให้ฝนหายก่อนยังไม่อยากจะทำกุศลตอนนั้น คล้ายๆกับมัน มันผัดวันประกันพรุ่งไปนึกไปอย่างนั้นนะครับ ยังไงยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันท้อไปแล้วในอันที่จะทำนะเดี๋ยวฝนหายซะก่อนอะไรเอาวันหลังก็ได้วันนี้ไม่สะดวกนั่นอ้างตัวสะดวกไม่สะดวกไป นะ <laughs> เวลาจะเข้ากรรมฐานหน้านี้อย่าไปเลยร้อน <laughs> กลัวจะไม่ไหว <laughs> ลอยอากาศมันเปล่าๆลงสักหน่อยนะครับ อ่าทีนี้มีอะไรสงสัยใครจะไต่ถามอยู่อีกบ้างไหมครับ
อาจารย์คะ
ครับ
ขอถามว่าห้าสิบห้าที่มีอารมณ์สามอย่างนั้นที่เอ่อมีกรรมกรรมนิมิตคตินิมิต
ครับผมกรรมกรรมนิมิตคตินิมิต
ได้แก่ต่างๆนานานี้มาจากสัพพัญญุตญาณหรือเปล่า
อันไหนครับ
คือว่าเห็นอะไรก็จะไปปรากฏปฏิสนธิในเทวโลกหรือมนุษย์
อ๋อ ถูกแล้ว อันนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ถ้าหากว่าไม่ทรงแสดงไว้ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ เพราะฉะนั้นก็พูดได้ว่า เป็น อารมณ์ของพระสัพพัญญุตญาณที่จะอย่างรู้ได้นะครับ อย่างเราเราไม่รู้หรอกว่าปฏิสนธิหรือภวังค์ของเราจะมีกรรมหรือกรรมนิมิตหรือคตินิมิตเป็นอารมณ์ ไม่รู้ นะ บางคนก็บอกว่าเขารู้ ถามว่ารู้ยังไง พอผมหลับนะผมจะเห็นเป็น ภาพผู้หญิงท้องแก่อย่างที่อาจารย์ว่าทุกที นะ บอกว่าถ้าหากว่าคุณหลับแล้วคุณเห็นภาพอย่างนั้นแสดงว่าคุณขึ้นวิถีเวลานั้นไม่ได้เป็นภวังค์หรอก เป็นวิถีจิตขึ้นมาซะแล้ว และอาศัยการได้ยินได้ฟังแล้วก็ฝักใฝ่เป็นพิเศษ นะก็เกิดฝันทำนองนี้ขึ้นมานะเขาเรียกว่า อะไรนะในความเหตุให้เกิดความฝันสี่อย่างจิตหมกมุ่นนะ หมกมุ่นเรื่องอะไรนะก็ไปฝันเรื่องไอ้นั้นแหละ นะไม่ไม่ไม่มีโอกาสจะรู้หรอกครับ จะกรรมก็ตามกรรมนิมิตก็ตามคตินิมิตก็ตาม นะ รู้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นกรรมนะ ถ้าปฏิสนธิของเรามีกรรมเป็นอารมณ์ก็จะต้องเป็นกรรมฝ่ายดี นะถึงกรรมนิมิตคตินิมิตก็อย่างนั้น พูดง่ายๆว่าล้วนแต่เป็นอิทธารมณ์ เพราะเหตุไร ถึงได้รู้ว่าล้วนแต่เป็นอิทธารมณ์ ก็เพราะว่า เป็นวิบากของกุศลนี่นะเรามาเกิดเป็นมนุษย์ปฏิสนธิของเราต้องเป็นวิบากของกุศล ขึ้นชื่อว่าวิบากของกุศลอารมณ์ต้องเป็นอิทธารมณ์ โดยสภาวะเสียด้วย ไม่ใช่โดยปริกัปคือกำหนดเอาเองตามความวิปลาส นะ เป็นอย่างนี้นะ
อาจารย์นั้นถ้าอย่างนั้นอารมณ์สามอย่างเนี่ย
อ่า
ก็ก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้
ถูก
ไม่ไม่ใช่ใครจะเห็นอะไรอย่างนี้
อ่า
หรือทำให้ใครเห็นอะไรอย่าง
ถูกถูกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นะ ปฏิสนธิมีกรรมเป็นอารมณ์ก็ได้กรรมนิมิตเป็นอารมณ์ก็ได้คตินิมิตเป็นอารมณ์ก็ได้แล้วแต่ นะ ทีนี้ท่านทั้งหลายอย่าไปเข้าใจอย่างนี้เป็นอันขาดนะครับ ว่า ไอ้จิตใจที่ดีหรือไม่ดีตอนใกล้ตายนั่นเอง นะ จะให้วิบากปฏิสนธิดีหรือไม่ดีเป็นกุศลวิบากอกุศลวิบากไม่เกี่ยว นะ โดยเฉพาะ วิถีสุดท้ายเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน วิถีสุดท้ายของภพเขาเรียกว่ามรณาสันนวิถี แปลว่าวิถีใกล้ตายคือพอวิถีนี้สิ้นสุดลงสัตว์จะตายเลย นะไม่มีการขึ้นวิถีใหม่อีกแล้ว นะครับชวนะที่เล่นไปจะถึงความเป็นกุศลก็ตามอกุศลก็ตามเล่นไปเพียงห้าขณะ นะครับ กรรมที่จะให้ เกิดในภพถัดไปอ่ะได้แก่เจตนาในชวนะดวงที่เจ็ด นะครับ เจตนาชวนะในชวนะดวงที่เจ็ดท่านเรียกว่าอุปปัชชะเวทนียกรรม ให้ผลคือให้ปฏิสนธิในภพถัดไป นะ ทีนี้ชวนะเป็นมีแค่ห้า นะครับไม่ถึงเจ็ด นะครับ ถึงจะเป็นกรรมชนิดอื่นๆก็เถอะชวนะต้องเล่นไปเต็ม นะเล่นไปเต็ม เจตนาในชวนะดวงที่หนึ่งยังไม่ได้อาเสวนปัจจัยคือยังไม่มีการเสพคุ้นในอารมณ์เพราะเพิ่งเกิดครั้งแรก กำลังก็ยังน้อยถึงความเป็นกรรมจะให้ วิบากผลก็เฉพาะในชาตินั้น นะครับ นะเช่นเวลาที่เรา ทำกรรมอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ในวันนี้ก็ตามนะครับในวันนี้และได้รับผลทันทีในวันต่อไปอย่างนี้นะ นั่นแหละเขาเรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่มีวิบากอันพึงเสวยได้ในทิฏฐธรรมคือในภพปัจจุบัน นะครับ นั่นมาจากชวนะดวงที่หนึ่ง นะ นะ ทีนี้ชวนะดวงสุดท้ายที่เจ็ด แม้ได้ความคุ้นเคยในอารมณ์แต่ใกล้ตกภวังค์เต็มที มีกำลังบ้างก็นิดหน่อย เพียงเพื่อ ให้ เกิดในภพถัดไปได้เท่านั้นไม่อาจจะให้กำลังไปถึงภพภพ ที่สามที่สี่อะไรต่อมากมากมายมายนะครับ นะ ส่วนเจตนาในชวนะจับตั้งแต่ที่สองถึงที่หก นะครับอันนี้มีกำลังมาก ให้ผลในชาติต่อต่อไปไม่รู้จักจะสิ้นสุดนะครับ เป็นอปาราประเวทนียกรรม นะต้องไปอ่านหนังสือรวมเรื่องกรรมอีกทีนึงนะจะเข้าใจดี ที่ยกมานี้ก็เพียงเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่า วิถีสุดท้ายนะครับถ้าท่านเรียนในปริเฉทที่ห้าที่ผมอยากจะนำมาพูดซะก่อนในเวลานี้ นะยังไงยังไงท่านก็เข้าใจได้เพราะเกี่ยวกับชวนะอะไรนี้ อธิบายมาแล้วในอหิตุกจิต ก็เล่นไปห้าขณะเท่านั้นเอง นะครับ เป็นเครื่องชี้ชัดว่าไม่ถึงเจ็ด แต่ว่าที่จะให้เกิดในชาติต่อไปมันชวนะเจตนาในชวนะดวงที่เจ็ดเป็นกรรม นะให้ผมในชาติถัดไป นะครับนี่ไม่ครบ เขาเกิดขึ้นมาเพียงเพื่อ ประโยชน์แก่การปรารภอารมณ์ให้แก่ปฏิสนธิในภพถัดไปเท่านั้น นะ แม้เป็นกุศล นะก็ไม่มีอานุภาพในการให้ปฏิสนธิในสุคติ แม้เป็นอกุศลก็ไม่มีอานุภาพ ในการให้ปฏิสนธิในทุกขติ นะครับ กำลังไม่พอ ท่านฟังอย่างนี้บางท่านอาจจะนึกไปถึงอาสันนกรรมกรรมที่บุคคลทำในเวลาใกล้ตาย ว่ามันเป็นยังไง นะ ก็ขอให้ทราบอย่างนี้เถิดครับว่าทำในเวลาใกล้ตายยังไงยังไงก็ไม่ใช่ในชวนะ สุด วิถีสุดท้าย ต้องก่อนหน้านั้น เขาเรียกว่ามรณา สันนการเท่านั้นเองนะครับมรณาสันนการกับมรณาสันนวิถีต่างกัน มรณาสันนวิถีเป็นวิถีสุดท้าย ของมรณาสันนการ มรณาสันนการนะมันมีมากกว่านั้น นะต่อจากนั้น นะครับ นั่นแหละเป็นกรรมได้นะครับเป็นกรรมได้ต่อก่อนหน้าวิถีสุดท้าย นะกรรมใดบุคคลระลึกได้ในเวลาใกล้ตายกรรมนั้นชื่อว่าอาสันนกรรม หรือว่าคิดทำในเวลาใกล้ตายก็ชื่อว่าอาสันนกรรม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ได้ นะ
ถึงทำในในวัน
ทำเวลานั้นอาอย่างพระเจ้าอโศก รับสั่งให้เจ้าพนักงาน เบิกเงินจากท้องพระคลังมาแจกคนจนให้หมด พนักงานไม่ทำตามรับสั่ง เกิดตรัสถามขึ้นมาว่าจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยหรือยัง พนักงานก็เฉยกันหมดพอเฉยอย่างนี้ก็ ทรงรู้ทีเดียวไม่ทำตามรับสั่งเรา ทรงกลิ้ว คิดที่จะ ตัดศีรษะพวกนั้นเสียให้หมดความโกรธนะ นะอันนั้นเป็นกรรมเลยนะอกุศลกรรมพยาบาท ตายไปถึงได้เกิดไปไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อาสันนกรรมมา นั่นก่อนตายนิดหน่อยนะครับ พวกพนักงานที่กล้าขัดรับสั่งก็เกี่ยวกับว่า เห็นสภาพของพระราชาแล้ว ไม่อาจจะทำอะไรเราได้แล้วเวลานี้เกิดเสียดายเงินได้ทองที่มาเอามาแจกคนสุรุ่ยสุร่ายทำนองนั้น ก็ไม่ทำนะ เห็นไหมครับแวบเดียวก็เป็นกรรมได้ นั่นไม่ใช่ในวิถีสุดท้ายนะก่อนหน้านั้นอีกนะครับ ยังพูดจาก็รู้เรื่องไอ้วิถีสุดท้ายนะมันพูดอะไรไม่ได้แล้วไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ แม้กรรมกรรมนิมิตคตินิมิตนะมาก่อน วิถีสุดท้ายนะครับ แล้วก็ยังเป็นไปสืบต่อ คือว่าบุคคลระลึกถึงกรรมดีที่ตนทำวันนั้นวันนี้ได้ไม่ใช่ไประลึกเอา ตอนวิถีสุดท้าย วิถีสุดท้ายระลึกไม่ได้หรอกมันกระชั้นเกินไปต้องก่อนหน้านั้นทำทางให้เละไอ้ก่อน นะครับ เพราะบางทีตอนที่ระลึกได้นะก็เกี่ยวกับว่าพวกญาติกระตุ้นให้ระลึก ว่าได้ให้ใส่บาตรพระวันนั้นวันนี้นะจงนึกก็ดีจงระลึกก็ดี ตอนนั้นยังมีการฟังคำของพวกญาติรู้เรื่อง บางทีก็พูดกับเขาได้นะอ๋อนึกได้แล้วนึกได้แล้ว จะไม่ใช่วิถีสุดท้ายแน่นอน นะครับ แล้วก็ยังกำลังระลึกถึงอยู่ทันเทียวนะครับก็เกิดตายคือเกิดวิถีสุดท้ายขึ้นมา มีอารมณ์ที่กำลังระลึกถึงอยู่นั้นนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยน นะ ก็ชื่อว่าเอาอันนั้นแหละเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิในภพถัดไปนี่เป็นอย่างนี้นะ และโอกาสที่จะเปลี่ยนได้มีไหม มีได้เหมือนกัน นะครับเปลี่ยนได้ มีเรื่องว่าพระเถระรูปหนึ่ง ท่านเกิดใช้ฤทธิ์ของท่านนะ <coughs> ตรวจสอบคนจิตใจของคนที่อยู่ในละแวกใกล้ๆท่านนะ นะพบว่าบุรุษคนหนึ่งที่เป็นแกเป็นเป็นชาวประมงประกอบอาชีพประมงมาตั้งห้าสิบปี นะเวลานี้ไม่สบายกำลังจะตาย ตายแล้วจะต้องไปไปนรก ทำไมพระเถระรู้อย่างนี้ ที่รู้อย่างนี้ก็เพราะว่ารู้ไปถึงอารมณ์ ที่เป็นกรรมกรรมนิมิตนิมิตคตินิมิตของเขา ที่กำลังปรากฏแก่เขาตอนใกล้จะตาย นะ โอ้นี่ต้องไปนรก นะอารมณ์อย่างนี้ปรากฏแล้วต้องไปนรกท่านรู้อย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นที่ว่าเป็นวิสัยของพระสัพพัญญุตญาณก็เกี่ยวกับว่าพระสัพพัญญุตญาณ จำแนกได้ว่าอย่างนี้กรรมอย่างนี้กรรมนิมิตคตินิมิต แต่ว่าไม่ไม่ใช่ห้ามคนอื่น รู้อารมณ์เหล่านี้ไม่ได้ท่านเหล่านั้นรู้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่ากรรมกรรมนิมิตคตินิมิตประการใดท่านรู้แต่ว่า เวลานี้ ชายชาวประมงคนนี้กำ กำลังมีภาพเปลวไฟปรากฏเป็นอารมณ์นี่รู้อย่างนี้นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้นะนี่เป็นตัวอย่าง ในตำราไม่ได้บอกว่าก็เลยรู้ว่าไปนรก นะก็บอกว่า ถ้าเรามีอยู่เราก็ไม่ควรที่จะให้เขา ไปตก นะ ต่อหน้าไม่ไม่ควรจะให้เป็นอย่างนี้ต่อหน้าต่อตาเรา มีโอกาสเราต้องไปช่วย นะก็ไปที่บ้านชายชาวประมงอันนี้ นะเมียออกมาต้อนรับนึกว่าพระเถระ จะมา บิณฑบาตนะอาศัยบิณฑบาตบ้านนี้ ก็บอกว่าโปรดสัตว์ข้างหน้าเถอะเจ้าค่ะ หรือไม่ใส่บาตรไปไปบ้านอื่นเลย <laughs> พระเถระไม่สนใจก็บอกว่า อาการของอุบาสกเป็นยังไงบ้าง นะ ข้างภรรยาก็บอกว่าอ่อนเพลียมากใกล้จะตาย ก็ตรงก็ไปที่เตียงเลย ก็บอกอุบาสกตลอดมาท่านมีแต่ประพฤติกรรมชั่ว ก่อแต่ความทุศีล วันนี้ขอให้รักษาศีลสักวันเถอะ ขอให้ตั้งใจรักษาศีล อุบาสกผู้นั้นนะนะชาวประมงผู้นั้นก็ถามว่าทำยังไงท่านบอกเอาถ้างั้นว่าตามอาตมานะ พูดคำว่าปัญจศีลานิเสร็จเท่านั้นลิ้นก็แข็งพูดอะไรไม่ได้แล้ว แต่เพราะจิตเป็นกุศล นะอารมณ์ใกล้จะตายเปลี่ยนได้ แทนที่จะเป็นกรรมกรรมนิมิตคตินิมิตที่เป็นอนิจฐารมณ์กลับเป็นอิทธารมณ์ นะครับ แกตายไปนะฮะ ก็ด้วยกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่แกทำครั้งไหนก็ไม่รู้อาจจะ ชนิดที่เป็นอปราปริยเวทนียกรรมที่ทำไว้ในชาติก่อนๆก็ได้ นะครับก็มีโอกาสจะให้ผล นะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะไม่ใช่กุศลกรรมคงจะไม่ใช่กุศลกรรมที่จะทำ ที่เกิดในเวลานั้น หรือจะเป็นกุศลกรรมในเวลานั้นก็ได้ ศีลยังไง ขอตั้งใจรักษาศีลนะครับ <coughs> นะเยอะเวลานั้นก็ได้อันนี้เอาแน่นอนไม่ได้ ถ้าเป็นกุศลในเวลานั้นก็เป็นอาสันนกรรมไป ถ้าไม่ใช่กุศลในเวลานั้นกุศลที่เกิดใหม่ในเวลานั้นเป็นเพียงประโยคะ ชักนำให้กุศลที่ทำในครั้งไหนไม่รู้มีโอกาสให้ผลอย่างนี้ก็ได้ นะครับเราไม่อาจจะรู้ชัด นะแต่ยังไงยังไงก็ตาม นะ สภาพอย่างนี้ต้องเป็นไป ก่อนหน้ามรณาสันนวิถีวิถีสุดท้าย มรณาสันนวิถี นะครับรับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดากรรมกรรมนิมิตคตินิมิตแล้วไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้แล้วจะไปเปลี่ยนแปลงกันในวิถีสุดท้ายได้ยังไง นะ <coughs> นั่นก็ต้องเป็นไปด้วยอำนาจของอารมณ์นั้นแน่นอนเป็นอย่างนี้
แล้วคนโคม่าอยู่อยู่ในมรณะ
คนโคม่าหรือไม่แน่ว่าอยู่ในมรณาสันนการมรณาสันนการนะกำหนดได้ว่าเออจะต้องตาย นี่โคม่าอยู่ได้เป็นปีเป็นปี น่าจะไม่ใช่มรณาสันนการ คือเขาหมดสภาพในอันที่จะ มารับรู้อารมณ์ทางทวารห้าตาหูจมูกลิ้นกาย ได้แต่รับรู้ทางใจไปอย่างเดียวนะ <coughs> ก็เลยเรียกว่าโคม่าไปนะก็ไม่แน่นะไม่แน่ <coughs> บางทีก็ถูกทำให้โคม่า นะ เพราะว่าเขาประสงค์จะเอาไตไปใส่ให้คนอื่น <laughs> ทำกันโหดร้ายเหลือเกินนะ <coughs> เอาละมีอะไรสงสัยใครจะไต่ถามอีกบ้างไหมครับ นี่คือมหาวิบากนะครับมหาวิบาก นะ มหาวิบากนี่ดีนักหนาเป็นผลของกามาวจรกุศลกรรม เราได้อัตภาพเช่นนี้ก็เพราะว่าปฏิสนธิวิญญาณก็เราเป็นมหาวิบากดวงใดดวงหนึ่ง อย่าลืมว่ายังมีเหลืออีกดวงนั่นนะครับ ทั้งหมดมันเก้าดวงนะ นะ ปฏิสนธิจิตที่เป็นผลของกามาวจรกุศล นะมีเก้า นะครับ มีเก้าเราเรียนไปก่อนหน้านู้นแล้วดวงหนึ่ง อุเบกขาสันติรณะ นะครับ นั่นก็เป็นผลของกุศลได้ ถ้าหากว่าปฏิสนธิของท่านเป็นอุเบกขาสันติรณะ เชื่อแน่ว่าท่านไม่อาจจะมานั่งเรียนอยู่อย่างนี้ได้ เพราะจะมีสภาพเป็นคนบ้าบ้ายบอดนบอดหนวกหรือว่าเซอะปัญญาอ่อนทำนองนั้นนะครับ ก็เรียกว่าอเหตุกะ สุคติบุคคลนะ เป็นเป็นบุคคลในสุคติจริงแต่เป็นอเหตุกะ เพราะปฏิสนธิด้วย อุเบกขาสันติรณะซึ่งเป็นอเหตุกจิตไม่มีเหตุเลย นะทั้งอโลภะทั้งอโทสะทั้งอโมหะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องปฏิสนธิด้วยมหาวิบากดวงใดดวงหนึ่งในบรรดาแปดดวง นะ อ่า และเข้าใจว่าจะต้องเป็นประเภทญาณสัมปยุตนาผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับเพราะอะไร ฟังธรรมทุกทีรู้เรื่องทุกที ถามว่า นะ ถ้าไม่เข้าใจถามได้อย่างนี้ก็ไม่เห็นจะมีใครถามสักเท่าไหร่แสดงว่าเข้าใจนั่นแหละนะครับเพราะท่านบอกว่าถ้าหากปฏิสนธิด้วยจิตที่เป็นญาณสัมปยุตแล้ว เรียนรู้อะไรแล้วรู้ได้ง่ายเข้าใจง่าย ท่านว่าอย่างนั้น เรียกว่าปฏิสนธินั้นแข็งแรงเข้มแข็งในอันที่จะ รู้อะไรต่างๆนะครับ ใจคอจะเก็บของแล้วยังไม่ทันได้สรุปเลย <laughs> รีบไปไหนกันนักหนานะ <laughs> อะไรก็จะถามอะไรครับ
มีปัญหาหนึ่งอย่างว่าเราเอ่อเราเป็นนักศึกษานี้ก็ศึกษาธรรมะแล้วก็พยายามปฏิบัติให้ถึงการหลุดพ้นแต่เราก็ยังไม่หลุดพ้นกับอีกท่านหนึ่งเขาไม่ปฏิบัติเลยเวลาที่ตอนสิ้นชีวิตเนี่ยเกิดสองคนเนี่ยระหว่างคิดสองคนนี้
ครับ อ่า โอ้
คนไหนมี แต่ถ้าเราคิดอกุศลคือ ตัวนักศึกษาเอง
ครับ
เรากับเขาคนไหนมีโอกาสตก
อ่าเราก็มีโอกาสก่อนสิมีโอกาสดีกว่าที่
เราไปทำไมนะคะ
ก็เพราะเรามีการอบรมจิตบ้าง การฟังก็เป็นการอบรมเหมือนกันนะ ถ้าฟังด้วยดี ไม่ใช่ คิดแต่จะเอาบุญจะเอาปัญญาอะไรเอาเหตุเอาผลมันซึมซาบเข้าไป นะครับนี่ประการหนึ่งและก็ยังอุตส่าห์ได้ปฏิบัติอีก จริงอยู่ยังปฏิบัติไม่ถูก นะครับยังไม่ตรงต่อทางนะแต่ในเวลาปฏิบัติ แม้ไม่ตรงต่อทางนะก็จริงไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไร ศีลนะนะ นะครับก็ได้แล้วความมักน้อยความสันโดษเป็นอยู่ด้วยปัจจัยเท่าที่มีเท่าที่ได้ที่เขาจัดแจงให้ในคราวปฏิบัติ อย่างนี้เป็นต้นล้วนแต่เป็นธรรมที่ประเสริฐโน้มน้าวจิตใจของเราให้ มีอัธยาศัยอ่อนโยน เวลาใกล้ตาย อารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์ซึ่งจะเป็น ปัจจัยแก่สุคติภพต่อไปนะปรากฏได้ง่ายกว่านะ ปรากฏได้ง่ายกว่า แต่ถ้าหากว่าปฏิบัติถูกต้องแล้ว โดยเฉพาะถึงขั้นญาณและไม่มีปัญหาเลย นะ
แล้วผู้ที่ไม่ได้รับการศึกษาเลย ในกรรมทั้งสามอย่างนี้เขามีโอกาสเกิดขึ้น
อ๋อก็มันไม่จำเป็นต้องเรื่องนี้ก็ได้ถ้าหากว่าเขาศึกษาฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะอยู่เป็นประจำ นะครับก็ทำนองเดียวกันแต่ว่า ถ้าไม่ถึงกับปฏิบัตินะครับ ก็เอาแน่ยังเอาแน่ไม่ได้นะ เพราะว่าในการเรียนการศึกษาเนี่ยแหมนะ มันลำบากนะ ไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือไม่ถูกวิธี นะครับเรียนธรรมะด้วยกันก็จริงอย่างที่ผมชอบพูดอะ เรียนอภิธรรมเรียนอภิธรรมเอาก็จริงๆหาได้เรียนอภิธรรมไหม เรียนหนังสืออภิธรรมเท่านั้น นะครับ เรียนอภิธรรมก็ต้องให้รู้อภิธรรม ไม่ใช่รู้หนังสืออภิธรรมว่าในหนังสือนี้เขาว่าไว้กับอะไรบ้าง อย่างนั้นไม่ไม่พอ ถ้าอย่างนั้นแล้ว เราก็ซื้อหนังสือมาอ่านเองก็ได้ไม่เห็นต้องไปที่นั่นที่นี่ นะครับ สอนแบบสอนไอ้คนเหมือนอ่านหนังสือให้เขาฟังแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร นะ เอาละครับขออนุโมทนา